สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ ปิยะรักสตอรี่ วันนี้เสนอในตอน วาจาที่เป็นมงคล วันนี้ฟังพระเทศน์เรื่องสุภาษิตา จยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง พระท่านสอนให้พูดเพราะ มีสาระมีประโยชน์ และการพูด หรือการกระทำที่หยาบคาย เป็นบาปมีโทษ ตรงนี้ที่ไม่ค่อยได้ยินพระหรือคนสอน ท่านได้ยกตัวอย่าง นายจ้างกินข้าวเที่ยงเสร็จ ก็ใช้ลูกจ้างไปซื้อโอเลี้ยง พอเขาซื้อมาให้ ก็ตบหัวทีหนึ่ง ทำอย่างนี้ทุกครั้งมาหลายปี จนวันหนึ่งสำนึกได้ว่า ไม่สมควรไปตบหัวลูกจ้างคนนั้น เลยบอกลูกจ้างไปว่า ต่อจากนี้ไปจะไม่ตบหัวแล้ว ลูกจ้างบอกกลับทันทีว่า ต่อไปเขาจะไม่ถุยน้ำลายลงในถุงโอเลี้ยงอีก เช่นกัน อีกเรื่องโคนันทิวิสารในสมัยของพระเจ้าคันธาระครองเมืองตักกศิลา แคว้นคันธาระ พระโพธิสัตว์ได้เคยเกิดเป็นโค นามว่านันทิวิสาร เป็นโคที่มีรูปร่างสวยงาม และมีพละกำลังมาก พราหมณ์คนหนึ่งได้เลี้ยงและดูแลโคนั้นอย่างดี วันหนึ่งพราหมณ์ได้ไปที่บ้านเศรษฐีนัดเดิมพันกันว่า จะลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่มผูกติดกันซึ่งบรรทุกทราย กรวดและหินเต็มลำ ถ้าลากได้จะได้เงินหนึ่งพันกหาปณะ ถ้าไม่ได้ต้องเสียเงินในจำนวนเท่ากันให้กับเศรษฐี พราหมณ์ก็ขึ้นไปนั่งบนเกวียนเงื้อประตักขึ้นพร้อมกับตวาดว่า ไอ้โคโกง โคโง่ เจ้าจงลากเกวียนไปเดี๋ยวนี้ ฝ่ายโคนันทิวิสารเมื่อได้ยินพราหมณ์พูดเช่นนั้น ก็คิดน้อยใจว่า พราหมณ์เรียกเราผู้ไม่โกง ว่าโกง ผู้ไม่โง่ว่าโง่ จึงยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหว เศรษฐีจึงเรียกให้พราหมณ์นำเงินหนึ่งพันกหาปณะมาให้ แล้วกลับบ้านไป ฝ่ายพราหมณ์ผู้แพ้พนันเงินหนึ่งพันกหาปณะ ปลดโคแล้วก็เข้าไปนอน เศร้าโศกเสียใจอยู่ในบ้าน ส่วนโคนันทิวิสารเห็นพราหมณ์เศร้าโศกเสียใจเช่นนั้น จึงเข้าไปปลอบและกล่าวว่า ฉันอยู่ในเรือนของท่านตลอดมา เคยทำภาชนะอะไรแตกไหม เคยเหยียบใครใคร เคยถ่ายอุจจาระปัสสาวะในที่อันไม่ควรหรือไม่ เพราะเหตุใดท่านจึงเรียกเราว่าโคโกงโคโง่ ครั้งนี้เป็นความผิดของท่านเองไม่ใช่ความผิดของเรา บัดนี้ขอให้ท่านไปเดิมพันกับเศรษฐีใหม่ด้วยเงินสองพันกหาปณะ ขออย่างเดียว ท่านอย่าได้เรียกฉันว่าโคโกงโคโง่ ท่านจะได้ทรัพย์ตามที่ท่านปรารถนา ฉันจะไม่ทำให้ท่านเศร้าเสียใจ พราหมณ์ได้ทำตามที่โคนันทิวิสารบอก ในวันเดิมพันพราหมณ์จึงพูดหวานว่า นันทิวิสารลูกรัก เจ้าจงลากเกวียนทั้งร้อยเล่มนี้ไปเถิด โคนันทิวิสารได้ลากเกวียนร้อยเล่มที่ผูกติดกัน ด้วยการออกแรงลากเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทำให้เกวียนเล่มสุดท้ายไปตั้งอยู่ที่เกวียนเล่มแรกอยู่ ทำให้พราหมณ์ชนะพนันด้วยเงิน สองพัน กหาปณะ คำหยาบไม่เป็นที่ชอบใจของใครๆ แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน มันเป็นบาปมีโทษที่ทำให้พราหมณ์เสียเงินในการพนันครั้งแรก หรือการกระทำที่หยาบคายของนายจ้าง ดีที่เขาแค่ถุยน้ำลาย ถ้าเจอคนจิตใจเหี้ยมโหด อาจดักตีหัวทำให้ตายได้ ขอบคุณที่ติดตามและรับฟัง ปิยะรักสตอรี่ พบกับปิยะรักสตอรี่ได้ใหม่ ในตอนต่อไปนะคะ